เปลี่ยนจากของตายให้กลายเป็นเลอค่าค่ะ เป็นการต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ครูนกทำไว้คือ 5 พฤติกรรมทำแล้วกลายเป็นของตายทันที ส่วนคลิปนี้ครูก็นำมาแก้นะคะ วิธีการที่จะทำให้เราไม่เป็นของตายนั้นทำยังไง มีเทคนิคอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะ ข้อที่1นะคะ จากอยู่บ้านตลอด 24 ชั่วโมง เปลี่ยนเป็นไปทำกิจกรรมนอกบ้านบ้าง ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง ใช้ชีวิตคนเดียวให้เป็นบ้าง มีชีวิตของตัวเราเองบ้าง มันจะทำให้เขารู้สึกว่าอุ้ยคุณดูมีที่ไปนะ เมื่อคุณมีสังคมของคุณมีโลกคุณไปทำอะไรกิจกรรมกับเพื่อนๆ คุณจะดูมีเสน่ห์ นะ คุณจะดูเป็นคนที่มีอะไรอะไรน่าสนใจ มันจะทำให้เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้นะ มันไม่เป็นเส้นตรง มันไม่ได้ราบเรียบจนน่าเบื่อ จนกลายเป็นของตายนะ ข้อที่2ค่ะ ก็คือจากการที่คุณปล่อยตัว มีกลิ่นตัวกลิ่นปาก รูปร่างเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย คุณก็เปลี่ยนค่ะ กลับมาดูแลตัวเองเหมือนเดิม เหมือนแรกๆที่เขามาจีบคุณ หุ่นรูปร่างเราต้องดูดีสมวัยอยู่เสมอค่ะ ตอนแรกๆเขาตามจีบคุณ เพราะคุณดูดี คุณสวยไม่ใช่เหรอ คุณอยากได้อะไรชี้ไม้เป็นไม้ชี้นกเป็นนกไม่ใช่เหรอ ความสวยคืออำนาจของสตรีค่ะ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาเอามันกลับคืนมาค่ะ ให้มันดูดีสมวัยนะคะ ไม่ใช่แบบอายุ 30 เหมือนอายุ 50 แบบนี้ เราไม่สวย เราปล่อยตัวเราทิ้งตัวแล้วเขาก็ไปมีคนอื่นอย่างเงี้ย เราไม่มีอำนาจอะไรต่อรอง คุณนอกใจฉัน ฉันจะเลิก ฉันไม่แคร์ ฉันไม่สนอย่างเงี้ย ถ้าคุณยังดูหน้าเป็นฝ้าเป็นสิวผมเผ้ายุ่งเหยิงอ้วนเพละอย่างเงี้ย แล้วคุณไปพูดคำเนี้ย คุณคิดว่าคุณมีอำนาจในการต่อรองไหม คุณลองคิดดู แต่ถ้าคุณดูดี ดูสง่า มีบุคลิกภาพที่ดี คุณลุกขึ้นมาพูดแบบนี้ได้ค่ะ เขาจะเคารพคุณและเขาจะเกรงใจคุณ เมื่อไหร่ที่คุณดูดี เขาจะลุกขึ้นมา หวงของของเขาค่ะ และกลัวสูญเสียไปนะคะ ข้อที่3นะคะ จากที่เคยยอมเขาทุกอย่าง ไม่อือไม่หืออะไร เขาไม่ให้แต่งตัวก็ไม่แต่ง เขาไม่ให้ทำงานก็ไม่ทำลาออกจากงาน ยอมเพราะกลัวเสียเข้าไป กลายเป็นของตาย แต่เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนมาเป็นเราต้องเป็นตัวของเราเอง มีการถามด้วยเหตุด้วยผล มันต้องมีความคิดเห็นบ้างในหลายๆเรื่องในการใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ใช่ว่าอะไรก็ยอม การใช้ชีวิตคู่เราก็ต้องร่วมกัน ในการตัดสินใจต่างๆ มีการแสดงความคิดเห็นได้ ข้อที่4นะคะ จากคุณที่เป็นคนซื่อจนดูโง่นะคะ ไม่ได้ว่าคุณโง่นะ แต่บุคลิกคุณนะคะ คือเชื่องช้า หัวอ่อน พูดอะไรก็เชื่อไปหมด พูดอะไรก็ โอนอ่อนผ่อนตามเขาไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อือไม่หือไม่มี ปากเสียงอะไรไม่คุณก็เปลี่ยนค่ะเราไม่ต้องทิ้งสมองค่ะว่าเรามีแฟนเราสามารถใช้สมองของเราในการที่เราจะ create ชีวิตคู่ได้เรียนรู้พัฒนาเพิ่มเติมหาความรู้ให้กับตัวเองเป็นคนที่มีอะไรที่น่าค้นหาปรับบุคลิกใหม่ให้กระฉับกระเฉงดูมั่นใจในตัวเองไม่แบบหัวอ่อนเชื่องช้าหลอกง่ายอะไรแบบนี้ ทันคนเป็นคนที่ถามเป็นตอบเป็นใช้คำพูดเป็นแล้วคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายนั้นภูมิใจไม่กล้าไปมีใครเขาจะให้เกียรติคุณเคารพคุณนั่นเองค่ะข้อที่5นะคะคือการไม่ให้เกียรติตัวเองก็เปลี่ยนมาเป็นให้เกียรติตัวเองค่ะไม่ยอมรับในการด้อยค่าใดๆที่อีกฝ่ายหนึ่งมาด้อยค่าคุณไม่ว่าจะด้วยคำพูดหยาบคายทะเลาะกันทีละหยาบคายด่าทอพ่อแม่อะไรต่างๆไม่ว่าจะด้วยการตบตีลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายหรือการเจ้าชู้นอกใจคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณต้องไม่ยอมค่ะคุณต้องเด็ดขาดค่ะไม่ต้องกลัวเสียเขาไปยิ่งเรากลัวสูญเสียนะคะเขาจะยิ่งรู้สึกว่าคุณนั้นเป็นของตายค่ะอย่ายอมในสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุขอย่ายอมในสิ่งที่คุณไม่ได้เต็มใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องบนเตียงหรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณไม่ชอบคุณต้องคุยคุณต้องบอกขอบเขตของคุณคืออะไร คุณต้องเด็ดขาดนะคะไม่อย่างนั้นเท่ากับคุณไปเทรนเขาให้เขาไม่ให้เกียรติคุณแต่ถ้าคุณอยากให้เขาให้เกียรติคุณคุณต้องเทรนสมองสัญชาตญาณของเขาเนี่ยค่ะให้เขารู้ว่าอะไรที่ทำได้กับคุณอะไรทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นจงลุกขึ้นมานะชัดเจนในขอบเขตความสัมพันธ์ทุกอย่างนะ จงชนะด้วยความรู้ที่เหนือกว่านะคะด้วยรักจากครูนกดวงจิตจากครูเพลงผันตัวเองมาสู่ครูสอนความรักค่ะ